ประตูนอกห้อง ควรง้อเขาอย่างไรดีนะ เขาชอบอะไรนะ ซื้ออาหารอร่อย หรือเล่าเรื่องตลกให้ฟังดีล่ะ ข้าคิดว่าท่านไม่ต้องลำบากขนาดนี้ก็ได้นะ อืม ใช้เล่ห์เหลี่ยมท่าไม้ตายของท่านเบลใส่เลยขอรับ ข้าสงสัยว่าเจ้ากำลังหลอกด่าข้าอยู่ แต่ข้าไร้ซึ่งหลักฐาน ไม่มีวิธีอื่นเลย กัดฟันเข้าไปเลยแล้วกัน ฮะ ท่านอ๋อง เสียงนี้ ชุนซีอย่างนั้นเหรอ ไอ้ยา ศัตรูหัวใจของท่านมาแล้ว ทะลุ วางยานี่นะ ปึกอะ เสื้อผ้าถอดออกแล้วยังคิดซ่อนอะไรเอาไว้อีก เอ๊ะ มองตาม เอ๊ะ น่ารังเกียจที่สุด ขนาดตัวข้าเองยังไม่เคยจะได้เห็นเลยนะ คลุมทับ สาวน้อย ข้าแนะนำให้เจ้าอยู่ห่างๆ อย่ายุ่งเรื่องชาวบ้าน ให้มากนักจะดีที่สุดนะ ทำแผนดีๆของพี่สาวพัง พอถึงเวลานั้นก็อย่ามาโทษว่าพี่สาวใจร้ายไส้ระกำแล้วกัน <laughs> หน้าอกและก้นที่แบนราบของเจ้าเช่นนี้น่ะนะ มิน่าล่ะ เจ้าถึงต้องวางยาเขาก่อน ช่างเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งยิ่งนัก <laughs> ข้ารับใช้ท่านอ๋องมามากกว่าสิบปีแล้ว ต่อให้ท่านอ๋องตื่นขึ้นมาแล้วทราบเรื่องนี้เข้า เขาก็คงจะไม่ทอดทิ้งข้าอย่างแน่นอน ส่วนเจ้าซึ่งมีอายุเพียงแค่นี้ กลับทำตัวไร้ยางอายยิ่งนัก อีกทั้งยังคิดเพ้อฝันอยากเป็นพระชายาอีกอย่างนั้นน่ะเหรอ เจ้านี่นะ ระวังท่านอ๋องจะจัดการเจ้าล่ะ <laughs> เพียอ๋อ นี่ เจ้า เขาจะลงโทษข้าหรือไม่ลงโทษข้า ข้าไม่รู้หรอกนะ ข้ารู้เพียงแค่ว่า เจ้าอาจจะไม่มีชีวิตรอดรอให้ท่านอ๋องฟื้นขึ้นมาแล้วล่ะ